สียงทวงสัญญานี่ดังมาโดนแล้วเด้ เสียงทวงสัญญาเพิ่นเอิ้นจังหวะบีกินเนาะ สาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล
คือว่าไปทางใหม่
หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น บ่มีดอกสิมาอันเดาเดาเดวเดวนั่นบ่มีดอกแต่กี้อย่าไปคืด
เดา เดาจังไดก็
ซุมื้อนี่บ่อู้ ยนี่จะแม่นคักแม่นแน่แต่กี้บ่มีดอกสิมาเด้งมาเดานี่คือหมอลำคือวัฒนธรรมอีหลีคันว่าหมอลำฟ้อนก็ฟ้อนอีหลีเด้ แต่กี้พระเอกนางเอกเพิ่นไปจีบกัน เพิ่นก็สิร้องเพลงเด้
แม่
แต่กี้พระเอกนางเอก จังประหยัดน้ำสีเพิ่นสิไปจีบเพิ่นเล่นเรื่องอัน คอยอดคอยเงียนยังสิได้ตอนค่ำ แม่นวนางก็ได้เล่นเป็นแม่ตัวโกงอยู่
ได้ล่ำเลยติ
ได้ลำในปีที่สองได้ลำในเพิ่นหันได้ลำในอีนี่ไปตะลำเป็นว่าซั่นว่า บ่เคยนั่งจักเที่ยเบิ่งเพิ่นลำเพิ่นสิเฮ็ดฮ้านซะละเพิ่นสิหน้าต่างไว้นั่งเบิ่งหน้าต่างนั่งเบิ่งเพิ่นเล่นอุ้ยพระเอกกับนางเอกเขาเจ้าเข้ากันเข้าไอ้พระเข้านางนี่เป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมพูดแล้วหันมาไกลๆน้องจะอายคนไหนกัน อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาน้องรู้ทัน น้องอายพระจันทร์แน่ดูท่านกำลังมองแต่กี้พระเขาพระเอกนางเอกเข้ากันเป็นตะเบิงบ่คือซุมื้อนี่เด้บ่คือซุมื้อประหยัดพอประหยัดน้ำสีเพิ่นเล่นกับ เพิ่นเล่นกับ
นางเอก
แม่ ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่แม่มนฤดี
มัน
มนฤดี แม่มนฤดีพรหมจักรค่ะแต่กี้เพิ่นชื่อแม่อินทวา ค่ะนะคะเพิ่นเล่นแม่อินทวาเล่นเป็นนางเอกเพิ่นเล่นเรื่องคนขอหยันสิได้ตอนค่ำกับพี่คำไขพี่คำไขเล่นเป็นตัวโกงแล้วก็พี่ดอกลักนะคะ
ดอกรักได้ไหม
ถ้าดอกลักพี่ดอกรักลาเลิศค่ะ ถ้าพี่ดอกรักลาเลิศยังเป็นแฟนเพจหรือว่า พี่คำไข
มันยังมีชีวิตอยู่บ่
ค่ะทางยังมีชีวิตอยู่ก็ฝากไปหาด้วยค่ะเพราะว่า แม่นวลนางเนี่ยเคยผ่านชีวิตการเป็นหมอร้องหมอลำนี่บ่แม่นว่าเป็นการปรุงแต่งอันนี้เพิ่นเป็นผู้นำที่ดีเคยไปเพิงผ้าจังแม่มนฤดีแม่มนฤดีเป็นคนเรียบร้อยเพิ่นสิสอนทุกอย่างเลยว่าการเข้าหาผู้ใหญ่จังใดเพิ่นสิเว้าม่วนค่ะแต่เพิ่นเสียชีวิตก็บ่ได้ไปแต่ว่าก็ช่วงนั้นลูกศิษย์เสียชีวิตก็บ่ได้ไปเผาเพิ่นมา บาดนี้ไปอยู่นำ ประหยัดพอประหยัดน้ำสีพศ21พศ2521น้ำท่วมบ้านอำเภอเสลภูมิท่วมเฮียนท่วมซ้ำท่วมอพยพหนีไหมคะ ท่วมหนีไปอพยพหนีออกจากพศ21พศ2522แม่นวลนางนี่จังได้เข้าไปสมัครเป็นหมอลำเพิ่นอยู่วง อัศวินปอท่ออยู่บ้านแฮ บ้านแห่เสลภูมิ
มาเฮ็ดศิลภูมิ
ค่ะ
อาทิตย์บ่ทอดติ
อัศวินปอทอดังที่สุดเลย สมัยนั้น แม่นวลนางเล่นเป็นโตกงเล่นเป็นสุมาลีได้รับโล่เกียรติยศพู้นแหล้วจากพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์พ.ศ. 2526นะคะ
อันนั้นคืออัน
ค่ะ
เป็นลำเพลินแล้ว
ค่ะเป็นลำเพลินค่ะช่วงหลังมาเป็นลำเพลิน
เป็นตัวหยังก่อนแม่
เป็นโตโกงค่ะ
เป็นตัวโกงเลยบ่
ค่ะเป็นสุมาลีค่ะ
ตอนอยู่ปริญญาน้ำสีนี่แม่ได้ลำบ่ก่อน
บ่ค่ะเป็น
บ่ได้ลำอันนี้คือ
แค่หางเครื่องซื่อๆ
หางเชียงคือ
ค่ะเป็นหางเครื่อง
บาดนี้พอแต่เล่นเป็นตัวโกงบัดนี้ คันแม่นก่อนลำ
มาเล่นตลกซะเกินดิ
ติ
แม่มาเล่นเป็นตลกเป็นอีหอยได้ดิเกีย
ติ
เป็นอีหอยได้เกียอีหอยสกายแลบ
แต่งตัวจังได๋นี่
หอยก็แต่งตัวสวยๆเลยตลกสวยนะคะ
ติ
แม่นตลกสวย
เป็นตลกสวย
ค่ะตลกสวยค่ะ
เอาหอยสกายแล็บมันเป็นชื่อแม่นๆติ
การตอนนี้หอยสกายแลบดังๆนี่แหละค่ะ
อันอยู่อุบลพัฒนาแต่กี้
ค่ะอีแม่หอยสกายนั่นกับอีแม่หอยนั่นอีแม่บาดอีแม่
นี่ติ ติ
นั่นผู้นั้นเป็นแม่ บาดนี้อีผู้นั้นเป็นแม่นั่นบาดนี้ต่อมาอีพ่อไปเล่ว่าอีแม่มึงอยู่พุ่นกูตั้งชื่อมึงเป็นอีหอยสกายแลบสองพะนะว่าอะไรอีแม่หอยนั่นกะอีแม่นั่นเป็นอีแม่เป็นเมียอีแม่เป็นอีแม่กะว่าอีพ่อไปเล่เราคนหลายเมียแม่จ้า คนหำหอมแหม อันมุกไข่กับไปลูกนอกพกผ่าแล้วน่ะนะ ป่านนี้นั่นซื้อแม่กูเสาซื้อแมงมาใส่มึงว่าสั่นบ่าก็เลยมาเป็นอีหอยสกายแลบแม่ดังเป็นอีหอยดัง ดังเล่นเป็นอีหอย
คันบ่ได้เบิ่งอีหอยมันสิมาสิแล้วติ
นะ ค่ะ ค่ะเป็นอีหอยบาทนี่พ่อออกจากเป็นตัวตลกแล้วแม่จังมาเล่นเป็นตัวโกง
โอ้
เป็นตัวโกงมายังเป็นตัวโกงตลอดเลยบาทนี้
ตลกนี่มีลำอยู่ดิแม่
นี่แหละเนาะ
ลำว่าไงตลก
วิตลกแม่ก็ตลกสวยนะกะล่ำคือโมเขานี่แหล้ว
ลำเท่าว่าแต่ว่าบัดยามเว้าจังว่าเป็นตลก
แมน แมน